สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับผมช่องรถ SUV มือสองนะครับคัดเกรดทุกคนทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่ในส่วนของสาขาสำนักงานที่สองนั่นเองนะครับเป็นสาขาที่สองนะที่อยู่บนถนนเสรีไทยนะครับมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะพี่ๆคนไหนสะดวกเข้ามาดูรถนะครับหรืออยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากจะเข้ามาดูรถเนี่ยสามารถทักแชท add ไลน์นะครับเพื่อขอ location ต่างๆได้เลยนะครับหรืออยากจะสอบถามนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดของตัวรถยนต์นะครับหรือการจัดไฟแนนซ์ต่างๆเนี่ยสามารถ add ไลน์นะครับได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หก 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 สอง นะครับปาแปงเพชรยนต์นะพี่ๆสามารถทักแชท add ไลน์มาได้เลยนะครับ ยังไงเนี่ยผมจะรีบรับรับสายนะครับรีบตอบแชทพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันนะครับกับเจ้า Honda นะครับ HRV นะต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเอ่อตอนนี้เนี่ย กำลังมาเลยนะครับนะที่ร้านเราเนี่ยนำเข้ามานะครับทั้งตัวโฉมนี้นะแล้วก็โฉมปรับ minor change นะครับปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เราก็มีเข้ามาเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำนะครับสีน้ำเงินเราก็มีนะโฉมนี้ต้องบอกอย่างนี้นะสีแดงก็มีนะครับแล้วก็สีขออภัยครับสีขาวสีดำนะครับสีน้ำเงินสีเทาดำนะที่เรานำเข้ามานะครับผมนะเลขไมล์ก็แตกต่างกันไปนะครับหลักหมื่นก็มี แปดหมื่น ก็มีนะครับ เลขไมล์แสนกลางๆแสนปลายๆก็มีนะครับแล้วก็ในส่วนของราคาเนี่ยก็ตามเลขไมล์ตามสภาพรถเช่นกันนะครับ และวันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับปี สองพันยี่สิบ นะนะครับก็ เป็นโฉม ก่อน minor change เนาะเป็นรุ่นกลางๆนะครับถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะเป็นตัว อาร์ เอส นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นสีเทาดำนะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะแต่ว่าพี่ๆนะครับจะได้รถที่ ฟังก์ชันครบๆแน่นๆนะครับไปใช้งานกันนะไฟหน้านะครับ Full แอล อี ดี แบบนี้นะกระจังหน้ากันชนด้านหน้าสภาพสวยๆแบบนี้นะครับเอาไปใช้งานกันนะนี่ผมต้องบอกได้เลยนะว่าเป็นรถนะครับที่คัดเกรด A นะครับเกรดห้าดาวนะครับเท่านั้นนะที่เรานำมา จำหน่ายนำมาขายกันนะครับผมนะ นี่นะครับสภาพกันชนด้านหน้านะครับไฟตัดหมอกต่างๆนะมีมาให้ใช้งานกันแล้วนะครับในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะครับคมกริบเลยนะเหลี่ยมสันตัวรถนะครับนี่สีสันก็สวยเช่นกันนะครับคันนี้เลขไมล์เอ่อเยอะนิดนึงนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนเนาะที่ไม่ได้ซีเรียสนะครับในเรื่องของเลขไมล์นะก็จัดกันได้เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะมอบให้นะครับสำหรับลูกค้าเนาะที่สนใจคันนี้นะครับ เอ่อเพื่อลดความกังวลนะครับของรถคันนี้นะผมแถมประกันนะครับเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ Honda ให้อีกหนึ่งปีเต็มเลยนะครับนะฟรีๆด้วยนะครับนะแถมให้แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเอ่อ มูลค่านะครับประมาณ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ นะครับเป็นประกันซ่อมศูนย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับเอารถไปใช้งานเนี่ยมีการวารันตีให้อย่างแน่นอนนะครับอ่ะมาต่อกันในส่วนของด้านข้างกันดีกว่านะครับผมให้ดูเหลี่ยมสันตัวรถนี่นะแล้วก็ดูนะครับในส่วนของรอยยุบรอยบุบต่างๆนะนะครับถ้าเราสังเกตจากมุมนี้เนี่ยนะครับ มันจะเห็นทันทีเลยนะครับว่าถ้าเกิดมีรอยยุบรอยบุบเนี่ยมันจะเห็นนะครับอ่ะคันนี้ครับเขามาพร้อมกับล้อแม็กเดิมนะครับ ล้อแม็กเดิมของเขาเลยนะเป็นรุ่น อี แอล นะครับจะได้ล้อแบบนี้นะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับคันนี้มาพร้อมกับยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แต่ว่าพี่ๆเห็นไหม ว่าตรงนี้นะครับเขามีรอยเบียดฟุตบาทนะครับตามการใช้งานเนาะรถมือสองนะครับเรื่องริ้วรอยต่างๆเนี่ยเขามีอยู่แล้วนะครับนะเพียงแต่ว่าเรานะครับไม่ได้ไม่ได้ขายรถตามสภาพนะครับต้องบอกอย่างนี้นะเราขายรถนะครับที่มีการเก็บงานมาให้เรียบร้อยและอย่างจุดนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปเก็บงานให้อยู่แล้วนะครับนะเอาไปขัด นะครับให้รอยตรงเนี้ยมันหายไปนะครับหรือจางลงนะให้ได้มากที่สุดนะครับนะให้พี่ๆได้รถที่สภาพ สมบูรณ์ที่สุดนะครับก่อนรับรถนั่นเองนะครับ นี่ให้ดูในส่วนของช่วงล่างกันดีกว่านะครับนี่ นะ คราบน้ำมงน้ำมันต่างๆนะครับไม่มีนะครับนะไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับนี่ นะครับกล้องไม่แน่ใจว่าโฟกัสไหมนี่อยู่ข้างในนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะมาต่อกันนะครับในส่วนของด้านข้างนะคันนี้เนี่ย เลนวอชเขามีมาให้นะนี่นะครับผมห้าแสนกว่าบาทนะพี่ๆได้เลนวอชไปใช้งานกันแล้วนะครับไฟเลี้ยวด้านข้างเนาะมีมาให้อย่างแน่นอนนะครับ คันนี้สีสันของเขาค่อนข้างสวยเลยนะเป็น glitter แบบนี้เป็นสีเทาดำนะครับในส่วนของกระจกนะ อันนี้คือกระจกแท้กระจกเดิมนะครับของ Honda นั่นเองนะครับเนี่ย ฟิล์มติดมาให้แล้วนะครับเป็นของ Lamina นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ย คิ้วกันศาสตร์นะครับติดมาให้เรียบร้อยนะตรงรุ่น HRV นะครับ เนี่ยอันนี้คือติดมาจากศูนย์นะครับแล้วก็สภาพเนี่ยยังใช้งานได้อีกยาวๆนะไม่มีหลุดล่อนเลยนะครับ อ่า ให้พี่ๆดูด้านข้างกันก่อนนะครับสภาพเนี่ยสวยจริงๆนะครับสปอยเลอร์ต่างๆเนาะนี่นะครับสภาพสวยนะแล้วก็สีสวยด้วยนะครับต้องบอกว่าสีนี้เนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างหายากเลยนะครับสีเทาดำเนาะมีเข้ามาเท่าไหร่ขายหมดนะครับขายดีจริงๆสีนี้นะครับเพราะว่าเอ่อจะดำก็ไม่ดำจะขาวก็ไม่ขาวนะก็สีออกกลางๆนะครับผมนะก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับสีนี้นะไฟท้าย แอล อี ดี ต่างๆนะครับมีมาให้ใช้งานเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับในส่วนของด้านท้ายนะก่อนจะเปิดนี่เขามีกล้องมองหลังนะครับพร้อมกับจอตรงกลางเอ่อเป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะนี่ผมให้ดู ด้านหลังนะครับกว้างๆแบบนี้เลยนะสามารถปรับพับเบาะได้นะครับผมหกสิบ สี่สิบนะโดยการ ดึงสลักตรงนี้นะครับนะแล้วก็ดันลงไปนะครับก็สามารถที่จะ เพิ่มพื้นที่นะครับในการเก็บสัมภาระได้นะครับไหนๆเราเปิดฝาท้ายกันแล้วนะเดี๋ยวผมนะครับให้ดูนะ ในส่วนของด้านท้ายกันนะครับนี่ไทโคเอโตะอันนี้คือของแท้ของเดิมนะครับ part แท้ part เดิมจากโรงงานนะครับนั่นหมายความว่าไฟชุดนี้นะครับเป็นของเดิมนะของโรงงานนั่นเองนะครับนี่สภาพสวยนะไม่มีแตกร้าวเลยนะครับสภาพเนี่ย โอเคนะครับใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับจุดเชื่อมต่อนะครับจุด อาร์คต่างๆนะครับนี่นะซ้ายขวานะครับเสมอกันนะครับนี่ ผมให้ดูเลยสภาพสวยนะ นะครับนี่ ให้ดูเลยนะครับสภาพสวยนะเม็ดอาร์คนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับนี่นะไม่มีการดึงนะครับนี่ ไทโคอิโตะนี่นะครับไฟแท้ไฟเดิมจากโรงงาน Honda นั่นเองนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของในส่วนของโช้คนะครับนี่ในส่วนของโช้คตรงนี้นะไม่มีเสียงนะครับไม่มีเสียงดังเลยนะเวลาปิดเวลาเปิดเนี่ยสภาพเอ่อแบบปิดได้แบบนุ่มๆเลยนะครับนี่ผมปิดให้ดูนี่ ปึ๊กนะครับแบบนุ่มๆเลยนะแบบนี้เลยนะครับด้านบนนะครับ ตัวรับสัญญาณวิทยุนะเป็นแบบ shark fin นะครับก็ดูสวยลงตัวนะสีเดียวกับตัวรถด้วยนะครับนี่นะพี่ๆคนไหนหาอยู่นะราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมนะซื้อสดก็ดีนะครับ ตัดเรื่องดอกเบี้ยไปนะหรือใครยังไม่พร้อมนะครับแต่อยากได้นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ได้เลยนะคันนี้นะครับผม คันนี้ฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับหมื่นต้นๆนะ นะครับนี่ก็จัดกันได้แล้วนะครับมีเงินเดือนนะครับประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน นะก็สามารถออกรถคนเดียวจบเลยนะครับอ่ะมาต่อกันที่ภายในนะครับนี่ก่อนจะเข้าไปก่อนจะเข้าไปด้านในนะผมให้ดูนะครับในส่วนของแผงประตูก่อนเลยนะตรงนี้เป็นบุนุ่มนะครับนี่ ตรงนี้เป็นบุนุ่มนะ ด้านข้างตรงนี้ก็บุนุ่มเช่นกันนะครับในส่วนของประตู นะครับปิดเปิดอัตโนมัติต่างๆเนี่ยมีมาให้ใช้งานกันนะครับปุ่มใช้งานได้ปกตินะครับปรับพับไฟฟ้ามีมาให้นะครับนี่ Econ Mode นะครับเขาก็มีมาให้แล้วก็คันนี้เนี่ยตกแต่งนะครับอ่าเป็นแบบสีเบจเนาะตัดนะครับ กับสีดำนะครับภายในก็ดูสวยลงตัวดีนะครับคันนี้เนี่ยเบาะ คนขับนะครับเขาได้แบบปรับไฟฟ้ามาแล้วนะนี่นะครับใช้งานง่ายๆเลยนะครับเบาะก็สภาพสวยนะนี่นะครับไม่มีฉีกขาดนะแล้วก็ การเย็บต่างๆนะครับเก็บงานมาอย่างดีเลยนะนี่พี่ๆดูเลยนะครับการเย็บต่างๆนะ เก็บงานมาสวยนะครับต้องบอกว่าการเก็บงานของ Honda เนี่ยเป็นอะไรที่ ค่อนข้างละเอียดนะครับเป็นการเก็บงานที่ค่อนข้างละเอียดเลยนะ นี่นะครับ Push Start นะครับเขาอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงหัวเข่าด้านซ้ายนะครับ คันนี้เนาะเขามาพร้อมกับพวงมาลัย นะครับ แบบนี้ multifunction นะครับ สามารถที่จะใช้งาน Cruise Control ได้นะครับผมบอกเลยนะออกต่างจังหวัดตัวนี้จำเป็นมากๆนะครับเพราะว่าเวลาเราขับรถนะครับระยะทางที่ แบบว่าระยะทางตรงนะครับยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ช่วยลดอาการเมื่อยล้าได้นะครับผมนะเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเองนะครับนะก็ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับคันนี้มาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยนะนี่อยู่ตรงนี้นะครับบวกลบซ้ายขวานะครับแล้วก็ฝั่งด้านซ้ายนะครับสามารถใช้ในการควบคุมจอหลักนั่นเองจอตรงนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆได้เชื่อมต่อมือถือได้นะครับยังไม่รองรับนะครับ Apple CarPlay Android Auto นะแล้วก็ในส่วนของ แอร์นะครับฝั่งผู้โดยสารนะต้องบอกเลยว่าฉ่ำๆนะครับนี่นะแอร์ฉ่ำๆแน่นอนนะครับ ในส่วนของคอนโซลต่างๆนะครับนะสภาพยังดูดีนะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผมนะ กระจกตัดแสงออโต้มีมาให้นะครับแล้วก็ตรงที่บังแดดนะครับนี่ เวลาจะแต่งหน้านะครับสำหรับสาวๆเนาะเขามีไฟให้ด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะนะครับฝั่งผู้โดยสารเองเขาก็มีนะครับนี่ นะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับในส่วนของด้านหลังกันดีกว่านะครับเปิดตรงนี้นะครับนะเผื่อพี่ๆคนไหนเนาะอาจจะไม่คุ้นนะครับเขาดีไซน์ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะ นี่นะครับเบาะด้านหลังก็สภาพสวยเช่นกันนะครับสามารถนั่งด้านหลังได้เนี่ยสามคนนะครับสบายๆเลยนะเวลาโดยสารห้าคนเนี่ยต้องบอกว่าไม่เบียดนะครับคันนี้แล้วก็ทัศนวิสัยนะครับเนื่องจากเป็นรถ เอส ยู วี นะครับ crossover เนาะก็นะครับมีความสูงนิดนึงนะสูงกว่าตัว รถเก๋งธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ไม่ได้ถึงขั้น รถ พี พี วี นะครับนะก็จะดูทัศนวิสัยที่มัน มองได้ไกลขึ้นนะครับแล้วก็มีความโล่งมีความโปร่งเนาะเนื่องจากว่าภายในเขามีการตัดนะครับด้วย หนังสีเบจแบบนี้นะครับทำให้ดูแล้วมันสบายตานั่นเองนะครับอ่ะ นี่นะครับก็ประมาณนี้เนาะในส่วนของภายในนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล HRV นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเลขไมล์ เยอะนิดนึงนะ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะครับแต่ผมมี warranty ให้พี่ๆนะครับผมนะ เข้าศูนย์ได้เลยนะครับศูนย์ Honda นะครับมีการฟรีนะครับประกันเครื่องเกียร์ต่างๆนะครับผมให้อีกหนึ่งปีเต็มเลยนะครับนะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคันนี้เนาะเครื่องยนต์นะครับ ก่อนจะจบนะขอเครื่องยนต์นิดนึงนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้านะต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ เหมือนกับตัว Civic เอฟ ซี อะครับนะเป็นตัว Civic เอฟ ซี อะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแรงม้านะครับก็ใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าปรูดปราดกันเลยทีเดียวนะแล้วยิ่งเป็นรถทรงนี้นะผมบอกได้เลยนะครับขับสนุกด้วยนะครับแล้วก็อเนกประสงค์ด้วยนะครับการขนของต่างๆเนี่ย จุของได้เยอะนะครับการบรรทุกคนก็บรรทุกคนได้เยอะแล้วก็ทัศนวิสัยการขับขี่นะครับต้องบอกเลยว่า ทัศนวิสัยดีกว่ารถเก๋งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจเนาะหารถประมาณนี้นะครับราคาประมาณนี้ไว้ใช้งานการผมแนะนำคันนี้เลยนะครับสีรถเขาสวยจริงๆนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันนะครับว่าผมจะเอารุ่นไหนนะครับมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ